ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวครับ ได้หลายแต้มแล้วตอนนี้ เนี่ยครับพอปลามันดูดปุ๊บมันก็จะติดง่าย ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นทำยังไงแต่อุ้ย ได้ปลามาด้วยอ่ะ เดี๋ยวลุยเลยครับผม ปลายังอยู่ป่ะไม่รู้เนี่ย สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลาหน้าดินครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายแม่น้ำลพบุรีครับเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายครับผม นี่ครับสภาพหมายวันนี้ครับ วันนี้น้ำลงไป ถือว่าเยอะเลยครับผมแต่ว่าถือว่าแบบ หมายสวยครับ ดูดิครับโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยครับผม มันช่างน่าตกมากครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะลงหน้าดินทั้งหมดสามคันครับก็เป็นหลังฝนตกด้วยครับฝนเพิ่งตกไปเมื่อสักพักนี้ครับเพิ่งจะหยุดครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าครับฟ้าหลังฝนเขาว่าย่อม อะไรนะย่อมอะไรนะ ย่อมดีเสมอเดี๋ยวไปดูกันครับผม ว่าจะดีเปล่า สำหรับวันนี้ก็คันที่ใช้ครับก็เป็นคันประมาณโดยหกฟุตทั้งหมดครับผม เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยแดกเลย ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะ กินเลยเหรอ อือหืออื้อหือ นี่ครับทุกคน เมื่อกี้กำลังจะพูดเลย ปลากินครับผมปลากระมัง ตัวแรกครับผมปลาหมานของวันนี้ โหไซส์ดีครับตัวนี้ ไซส์สามนิ้ว สามนิ้วกับสี่นิ้วอยู่ไม่น่าเกลียดครับไซส์นี้ กำลังสวย สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปตามดูกันใหม่เลย โอ้ กินกินกิน มีจะตอดอยู่ครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ย กินที่ไหนอันนี้เหรอ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ อยู่เปล่า น่าจะตัวเล็กครับอุ๊ยอุ๊ยคันชมพู เอาวัดดู กินคันยุบลงไปเลย เอาไม่ได้ โอ้โห เสียดาย สำหรับวันนี้ก็ผักเยอะเลยครับผม เดี๋ยวต้องเก็บคัน ลดคันครับ สำหรับหมายผักเยอะอย่างนี้เราก็ต้องกดสายลงครับผม เพื่อว่า ไม่ให้ติดผักครับ เนี่ยครับทุกคน วันนี้ผักมาเยอะมาก ต้องโหลดสายเลยครับผม จะรอดไหมเนี่ย โหติดไปแล้วอันนี้ โอ้ย เฮ้ย ได้ปลามาด้วยอ่ะ เฮ้ย เวรละ ติดตรงนู้นด้วย เวรเลย เอาปลาไปไหนแล้วหลุดไปยัง โห เวรเลยทุกคน ผักมันลากไปติดไม้ ตรงเสาเนี้ยโอ้โห จบเลยครับทุกคน ตะกร้อติดแล้วมีปลาติดอยู่ด้วยตะกี้ เดี๋ยวต้องลุยน้ำลงไปเอาแล้วผม ไม่งั้นดึงถ้าดึงขาดครับผม เดี๋ยวลุยเลยครับผม ปลายังอยู่ป่ะไม่รู้เนี่ย เปียกแล้ว เปียกแล้วทุกคน โอ้โห มีมีตออยู่ ถ้าดึงนี่ขาดเลยตัวเบ็ดเกี่ยว เป็นสายไฟที่เขาผูกไว้ตรงนี้ ผูกไว้กับไม้ อือหือ โอ้โห ทุลักทุเล นี่มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ นี่ครับยังมีปลาติดมาด้วยเนี่ย ปลากระมังครับ แต้มที่สอง แต้มที่สองก็โดนผักเลยโหได้ปลาด้วย หลบผักไม่พ้นครับผม โอ้ ถือว่ายังฟุกได้อยู่ นี่ครับทุกคนโหดูเท้าผม ขี้เลนทั้งนั้นเลยครับ โอ้ต้องล้างแล้วครับผม อือฮึ ไปกินกินวะ ว่าจะไปล้างขา เอา ปลากินครับผม เฮ้ยเชติดโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยออกมาแล้ว อืมปลาทู ปลาทู โอ้ ล่วงอยู่บนขี้เลนหนึ่งตัวครับผม อือหือ นี่ครับทุกคน ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนหางแดงครับ ไซส์สวยๆ ถือว่าไซส์งามๆเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวผมพาลุยลงไป เอาอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเมื่อกี้มันไปติดอะไรไม่รู้ครับไม้ตรงเนี้ย ผมลากมาตรงนี้มันมีตอตอไม้อยู่ ตรงในน้ำตรงเนี้ยตรงที่ผมลงไปตะเกีย มันมีตอไม้อยู่ นะทุกคน ร่วงอยู่บนขี้เลนเลย โอ้ตัวนี้ก็ไซส์ดี ไซส์ทอดกรอบครับผม โอ้โห แจ๋วเลย ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวครับ ได้หลายแต้มแล้วตอนนี้ เนี่ยตอนนี้กี่แต้มละสี่แต้มแล้วครับ ถือว่าไซส์สวยๆอย่างนั้นเลย กำมังตะเพียนหางแดงครับ เดี๋ยวไปตามดูกันต่อเลย โอ้ ไม่ไหวแล้วครับทุกคน อืม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใส่รองเท้าไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าตรงนั้นมีเศษหนามเศษแก้ว อะไรหรือเปล่า ต้องใส่กางเกงก่อนครับ ตัวเปียกไปครึ่งตัวเลยตอนนี้ โห โอ้ ต้องใส่กางเกงก่อน แต่คนอื่นจะหาว่าบ้า มา ใส่กางเกง ใส่กางเกงในแบบตกปลา เออ เนี่ยก็สำหรับ สไตล์การปั้นเหยื่อของผมก็เนี่ยครับ ก็ปั้นไป น้องๆหนูๆมือใหม่ก็อาจจะแบบว่า ปั้นแบบลูกใหญ่ๆ เหมือนตกปลาบ่อแต่ตกปลาแม่น้ำครับมันกินง่ายครับถ้ามีปลา เนี่ยครับแต่ผม จะเอาตูดตัวเบ็ด ตัวตัวเบ็ดปักลงไป ในนี้ครับแล้วก็เอาปลายเบ็ดออกมาข้างนอก จิ้มลงไปครับแล้วกดลงไปหน่อย แค่นี้ครับ ให้ปลายตัวเบ็ดมันออกมาแล้วก็มีเม็ดโฟมอยู่ครับ เนี่ยครับพอปลามันดูดปุ๊บมันก็จะติดง่าย ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นทำยังไงแต่ว่า สไตล์ผมเป็นแบบนี้เพราะเทคนิคของแต่ละคนมันจะ ไม่เหมือนกันครับ การตกปลา คือร้อยคนก็ร้อยแบบครับ คือเทคนิคไม่ตายตัวครับผม ถ้าตกได้ปลาก็คือถูกหมดแล้วครับ ไม่มีสูตรใด สูตรหนึ่งที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันใหม่ครับผม สำหรับตอนนี้ผมก็ได้ลดที่ปักคันลงครับผมเพราะว่าต้องวางคันต่ำหน่อยเพราะว่า หลบผักครับเพราะว่าสู้ผักไม่ไหวจริงๆ โอ้ผักมาเยอะมากทุกคน โอ้ดูดิ มาแบบไม่ขาดสายอ่ะ ต้องทำแบบนี้แหละครับ ดูซิจะหลบผักพ้นไหม วางคันต่ำแล้ว อ๋อรอดครับคันแรกรอด คันที่สองน่าจะรอด คันที่สามน่าจะรอด โอ้ ไม่งั้นหลบเหนื่อยครับทุกคน โอ้โห กินกินว่ะเอา วัดดู เออมันกินอยู่นานแล้วเนี่ย โอ้ได้ได้ได้ เวลาตอนหมุนเก็บสายก็ต้องหมุนไวๆหน่อยนะครับทุกคนสำหรับน้องมือใหม่ นี่ได้มาปลาทูเลยโอ้โหสุดยอด นี่นี่โอ้โหหลุดอยู่นี่ตัวหนึ่ง โอ้โหดีนะหลุดข้างบน โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน โรยขี้เลนลงไปเลยครับโอ้โห ขี้เลนเต็มตัวเลยครับนี่นี่อีกตัวหนึ่ง สุดยอดเลยโอ้โหกินดุ๊กดุ๊กดุ๊กกินเบามากทุกคน แม่ได้ทีละสองทีละสองนี่ถือว่าคุ้มเลยครับผมไม่เปลืองเหยื่อ สำหรับน้องๆหนูๆมือใหม่ครับเวลาเก็บสายเวลาที่เราโยนเบ็ดลงไปในน้ำแล้วครับ เวลาเราที่เราเก็บสายเก็บเหยื่อขึ้นมาหรือได้ปลา เราต้องหมุนลอก ให้ไวหน่อยครับผมเพราะว่าหมายธรรมชาติเนี่ยมันมีทั้งตอมีทั้งกิ่งไม้ใต้น้ำถ้าเราหมุนช้าเนี่ยโอกาสติดตอมันจะมีเยอะเลยครับ ก็โอกาสจะเสียอะไรเสียตะกร้อเสียเบ็ดหน้าเสียสาย ก็มีเยอะครับเราก็ต้องหมุนให้ไวเลยครับผม เพื่อจะได้เซฟอุปกรณ์ของเราครับผม ก็เดี๋ยวเราไปตามดูกันครับ กินเว้ย อันนี้กินโหกินเบาจัดอะทุกคน เอาเลย เอาเลยเก็บมา โอ้โหเฮ้ย ติดอะไรวะ โอ้โหเฮ้ย ติดอะไรไม่รู้อะทุกคนตะกี้ หลุดไปแล้ว ปลาไม่ได้ด้วย เฮ้ยได้ได้ได้โอ้โหตัวนี้ เล็กจัดจัด ตัวนี้สองนิ้วเองทุกคน ถึงว่ากินคันดิดดิดดิดไม่มีแรงเลย สองนิ้วโห สุดยอดตัวนี้ เดี๋ยวปล่อยไปตัวเนี้ย มันเล็กไปครับผม กินก็ไม่อร่อยหรอก เพราะว่าผมได้ประมาณหกตัวแล้ว ในอยู่ในถัง อันนั้นไซส์กำลังดีหน่อยครับผม เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไป เดี๋ยวเก็บคนนี้ขึ้นมาดูว่าจะมีตัวติดหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมันจะมีตัว อือ มีตัวจริงๆอันนี้โอ้โห อันนี้กินอยู่นานแล้วครับ โอ้กำลังไซส์ดีอยู่ตัวเนี้ยประมาณสี่นิ้วตัวนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่กำลังทอด เดี๋ยวเก็บไปครับตัวนี้ โอ้โหตัวดำปีเลย คุกขี้เลนมาเลยตัวนี้ เออกินเว้ย เอาเอาเอา โอ้ โอ้โหกินหรือผักวะเนี่ย ติดผัก เอ้าไปไหนวะเนี่ย โถ่เอ้ย โอ้โห ตะเพียนทองน้อยหนึ่งตัว เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยครับ เล็กเกิน กิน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  กิน อันนี้กิน ได้ไหม ได้ตัวเปล่า ไม่ได้ได้ได้ ได้อยู่โอ้โห โหไซส์เดียวกันเลยปลากระมัง ปลากระมังไซส์สามนิ้ว พอได้ทอดตัวนี้ ถ้าเล็กกว่านี้ก็ต้องปล่อยครับผม โอ้ วันนี้ผักเยอะด้วย สำหรับวันนี้ก็ คงต้องพอกันเพียงเท่านี้ก่อนครับผมเพราะว่าโหผักเยอะมากวันนี้ โอ้ ไม่ไหวจะหลบครับ เดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันครับผม ก็ปลาที่ได้อยู่ในนี้ก็มีอยู่เจ็ดแปดตัวครับ ไซส์กำลังทอดวันนี้ พอกินเลยวันนี้ครับผม ก็ปล่อยไปสองตัวตัวน้อยๆก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ